ความเมตตาคืออะไร หากต้องตอบคำถามนี้ด้วยคำพูด อาจเป็นเรื่องที่ยากเกินไป แต่เราเข้าใจมันได้ทันทีจากสิ่งที่แม่ทำให้เห็น ทุกวัน ท่ามกลางความวุ่นวายของการใช้ชีวิต เมื่อเราเห็นแม่แบ่งอาหารที่ยังเหลืออยู่จากมื้อกลางวัน ใส่ถ้วยเล็กๆ แล้วนำไปวางไว้หน้าบ้าน นั่นคือการแสดงออกถึงความเมตตาที่บริสุทธิ์ และไม่ได้หวังผลตอบแทน แค่อยากให้สัตว์น้อยๆ ที่หิวโหยได้อิ่มท้อง รอยยิ้มที่อ่อนโยนบนใบหน้า และสายตาที่เต็มไปด้วยความเอื้อเฟื้อของแม่ในขณะนั้น สอนให้เรารู้จักพรหมวิหารธรรมทั้ง 4 ประการ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เราไม่ได้เรียนรู้จากตำรา แต่เรียนรู้จากภาพที่เห็น จากความรู้สึกที่ส่งผ่านจากใจสู่ใจ ทำให้เราก็เข้าใจความรู้สึกของการเป็นผู้ให้ มรดกความดีที่ส่งต่อกัน จึงไม่ใช่แค่การให้ข้าว แต่มันคือการสอนให้เรามีหัวใจที่อ่อนโยน พร้อมที่จะแบ่งปันความรักให้กับทุกชีวิต อย่างไม่มีเงื่อนไข